ธรรมะเรื่อง ปฎิบัติธรรมทำไม ขอกราบอนุโมทนาสาธุ พระอาจารย์ไพศาล วิสาโล คราวหนึ่ง มีพระเซนจากญี่ปุ่น มากราบนมัสการหลวงพ่อชา พอพบท่านก็ตั้งคำถามท่านเรื่องการปฏิบัติธรรมเลยว่า ปฏิบัติไปทำไม ปฏิบัติเพื่ออะไร ทำไมจึงต้องปฏิบัติด้วย ปฏิบัติแล้วได้อะไร หลวงพ่อชาไม่ได้ตอบตรงๆ แต่ถามกลับไปว่า กินข้าวไปทำไม กินข้าวเพื่ออะไร ทำไมจึงต้องกินข้าว กินข้าวแล้วได้อะไร ปรากฏว่าพระเซนรูปนั้นพอใจมากกับคำตอบ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นการถามกลับ สาเหตุที่พระญี่ปุ่นพอใจในคำตอบของหลวงพ่อชา ก็เพราะท่านชี้ให้เห็นว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ต่างจากการกินข้าว เพียงแต่ว่าการกินข้าวเป็นการบำรุงร่างกาย ส่วนการปฏิบัติธรรมเป็นการบำรุงจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ไม่น้อยไปกว่าการกินข้าว ใครๆคงไม่คาดคิดว่า หลวงพ่อชาจะถามกลับว่า กินข้าวไปทำไม ทำไมถึงต้องกินข้าว ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำทุกวัน จนลืมถามตัวเองว่า กินข้าวไปทำไม ที่จริงไม่ใช่เฉพาะกินข้าวอย่างเดียว มีกิจวัตรอีกมากมาย ที่เราทำในชีวิตประจำวัน โดยไม่เคยถามเลยว่า ทำไปทำไม ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เราไม่ค่อยได้ไตร่ตรองในเรื่องที่สำคัญเท่าไหร่ แต่พอพูดถึงการปฏิบัติธรรม กลับตั้งคำถามมากมาย จริงๆแล้ว การปฏิบัติธรรมนั้นสำคัญพอๆกับการกินข้าว เพียงแต่คนเราไม่ได้ตระหนัก เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ได้ส่งผลหรือให้อานิสงส์ทันทีเหมือนการกินข้าว แต่การปฏิบัติธรรมก็สำคัญพอๆกับการกินข้าว เพราะถ้าขาดการปฏิบัติธรรมเมื่อไหร่ ชีวิตก็เป็นทุกข์ ไม่ต่างจากการไม่มีข้าวกิน หากเราไม่สนใจการปฏิบัติธรรม เวลามีอะไรมากระทบกับชีวิต จะทำให้เสียศูนย์ จิตใจจะเกิดทุกข์ และส่งผลร้ายกับเรา ทำให้เป็นบ้าได้ มีผู้คนมากมาย พอไฟไหม้บ้าน ธุรกิจล้มละลาย หรือคู่รักตีจาก ก็เสียศูนย์จนคลุ้มคลั่ง ที่เป็นบ้าไปเลยก็มี บางคนถึงกับฆ่าตัวตาย นั่นเป็นเพราะใจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง คนเราทุกวันนี้ไม่ค่อยมีความทุกข์กายเท่าไหร่ เพราะเราอยู่ในยุคที่มีความสุขสบายเกือบทุกอย่าง บางคนแทบจะไม่รู้จักความหิวโหย ชีวิตประจำวันแทบจะไม่มีเหงื่อออก เพราะไม่ต้องใช้เรี่ยวแรงทำมาหากิน ไม่เหมือนสมัยปู่ย่าตายาย ที่ต้องออกแรงทำงานทั้งวัน แต่ถึงแม้ไม่ค่อยมีความทุกข์กาย แต่คนสมัยนี้มีความทุกข์ใจเยอะมาก และความทุกข์ใจก็บั่นทอนสุขภาพเรา ทำลายความสำคัญ ความสัมพันธ์ในครอบครัวทั้งหมด เป็นเพราะเราไม่ได้ฝึกฝนจิตใจ หลายคนตั้งคำถาม ทำไมต้องปฏิบัติธรรม ในเมื่อฉันก็สุขสบายดีอยู่แล้ว เขาพูดแบบนี้ เพราะมักเห็นคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นคนที่มีปัญหา เช่นป่วยเป็นมะเร็ง ครอบครัวล้มเหลว ธุรกิจล้มละลาย เป็นเพราะเข้าใจแบบนี้ ผู้คนจึงอยู่ในความประมาท หลายคนที่พูดว่า ทำไมต้องปฏิบัติธรรม ในเมื่อทุกวันนี้ ฉันก็สบายดีอยู่แล้ว อยากจะถามกลับว่า คนที่พูดเช่นนี้ มีความสุขจริงหรือเปล่า สังเกตดู หลายๆคน เวลาทำงานก็เครียด กลับบ้านก็กังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะห่วงงาน ห่วงลูก ห่วงทรัพย์สมบัติ หลายคนถึงกับกินยานอนหลับ หรือกินยาลดความเครียด ทีนี้สมมุติว่าเขามีความสุขจริงๆ ธุรกิจรุ่งโรจน์ ครอบครัวอบอุ่น กินได้นอนหลับ คำถามก็คือ คนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมแล้วใช่ไหม อาตมาไม่แน่ใจ เพราะคนที่มีความสุขในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่า พรุ่งนี้จะมีความสุขด้วย วันนี้มีครอบครัวอบอุ่นราบรื่น ไม่ได้แปลว่า พรุ่งนี้ชีวิตจะยังคงราบรื่น อบอุ่น วันนี้มีความสุข แต่แน่ใจได้อย่างไรว่า พรุ่งนี้จะไม่เป็นมะเร็ง หากพรุ่งนี้เขาพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะที่สาม เขาจะยังคงมีความสุขอยู่ไหม วันนี้มีลมหายใจ ใช่ว่าพรุ่งนี้จะยังคงมีลมหายใจอยู่ มีภาษิตทิเบตกล่าวว่า ระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรมาก่อน บางคนมีชีวิตราบรื่น ตั้งแต่เล็กจนโต ครอบครัวก็มีความสุข วันหนึ่งพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งลามไปถึงกระดูก ทั้งวันเอาแต่บ่นว่าอยากตาย อีกครอบครัวหนึ่ง สามีดูแลภรรยาและลูกดีมาก ครอบครัวก็อบอุ่น วันหนึ่งสามีเป็นมะเร็ง ไม่กี่เดือนต่อมาก็ตาย ภรรยาทำใจไม่ได้ เสียศูนย์ไปเลย แม้จะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ ก็ต้องใช้เวลาเป็นปี แต่ทุกเช้าก็ยังทำอาหารให้สามีทาน โดยเอาอาหารมาวางบนโต๊ะ ตรงที่สามีเคยนั่ง ทุกวันก็จะโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของสามี เพื่อจะได้ฟังเสียงของสามี ทั้งนี้เป็นเพราะเธอยอมรับไม่ได้ว่าสามีได้ตายไปแล้ว จึงยังคงทำเสมือนว่าสามียังมีชีวิตอยู่ ลูกสาวมีความทุกข์มาก เพราะแม่เอาแต่คิดถึงพ่อ จนลืมลูกไปเลย เป็นเพราะไม่มีอะไรแน่นอน ความสุขวันนี้อาจกลายเป็นความทุกข์วันหน้า ดังนั้นเราจึงควรหันมาปฏิบัติธรรมให้มีสติ และปัญญาเอาไว้ รับมือกับความผันผวนปรวนแปรที่อาจเกิดขึ้นกับเราหรือคนที่เรารัก ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อย่าประมาทหรือชะล่าใจว่าฉันมีความสุขแล้วจะปฏิบัติไปทำไม มันไม่มีหลักประกันเลยว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีความสุข เราจะยังมีชีวิตอยู่ เคยคิดเคยเผื่อใจไว้บ้างไหมว่า สักวันหนึ่งเราอาจเป็นมะเร็ง สามีภรรยาลูกอาจมีอันเป็นไป ทรัพย์สินเงินทองอาจสูญเสีย ถูกทำลาย มันไม่แน่ใช่ไหม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ภูเก็ต พังงา เช้าวันนั้น แดดใสฟ้าสวย ไม่มีใครคิดเลยว่า อีกไม่กี่นาทีนรกจะแตก เพราะคลื่นสึนามิซัดกระหน่ำ ถ้าเราตระหนักว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจำเป็นต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับกับความผันผวนปรวนแปรในชีวิต สำหรับคนที่มีความทุกข์อยู่แล้วตอนนี้ ก็ยิ่งต้องรีบปฏิบัติธรรม เวลาเราทุกข์เรามักโทษคนอื่น แต่เราเคยหันมามองตัวเองไหมว่าที่ทุกข์นี่อาจเป็นเพราะใจของเราเปิดรับเอาความทุกข์เข้ามา คุณป้าคนหนึ่ง ไม่สบายไปหาหมอหลายครั้ง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร วันหนึ่งหมอบอกว่า ป้าเป็นมะเร็งตับนะ อยู่ได้ไม่เกินสามเดือน ป้าตกใจมาก กลับบ้านก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งตื่นตระหนก และหมดอาลัยตายอยากในชีวิต อยู่ได้แค่สิบสองวันก็ตาย อย่างนี้เรียกว่าตายเร็ว เพราะวิตกกังวลสารพัด บางคนป่วยเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าอยู่ได้สามเดือน แต่อยู่ได้ สามถึงห้า ปีก็มี ดังนั้นความเจ็บป่วย จึงไม่ใช่เรื่องของกายอย่างเดียว แต่มีผลต่อใจด้วย หากวิตกกังวล แทนที่จะมีสติ ปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ก็จะตายเร็ว ถ้าไม่อยากตายเร็ว ก็ควรหันมาปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม ส่วนหนึ่งก็เพื่อฝึกจิต ให้มีสติและปัญญา ปฏิบัติธรรมเพื่อรักษาจิต ดูแลใจไม่ให้ปรุงแต่ง ไม่เผลอรับคำเชิญของสิ่งต่างๆ ที่มาชวนให้เป็นทุกข์ กายป่วยแต่ใจไม่ป่วยก็ได้ ทรัพย์สมบัติสูญเสียไป ใจไม่เสียสูญก็ได้ คนรักตายจากไป แต่ใจเป็นปกติ ก็ทำได้เช่นกัน ถ้าเราปฏิบัติธรรมจนเกิดปัญญา แม้มีสิ่งร้ายๆมากระทบ เราไม่เพียงปกติเท่านั้น แต่กลับมีใจที่เข้มแข็งกว่าเดิมด้วย คุณแม่คนหนึ่งเล่าว่า หลายปีก่อน ลูกชายขอไปเรียนต่อที่อินเดีย เขาเป็นเด็กดี มีความรับผิดชอบสูง เธอจึงอนุญาตให้ไป แต่ไปอินเดียได้ไม่กี่เดือน ลูกก็เกิดอุบัติเหตุ จมน้ำตาย เธอเศร้าโศกเสียใจมาก และรู้สึกผิดด้วย เอาแต่โทษตนเองว่าทำให้ลูกตาย เธอเสียศูนย์มาก ทำการทำงานไม่ได้เลย แทบไม่เป็นผู้เป็นคน ต่อมามีคนชวนให้เธอไปปฏิบัติธรรม เมื่อได้มีโอกาสฟังธรรม จึงได้ตระหนักว่า ชีวิตคนเราไม่แน่นอน บางคนอายุยืน แต่บางคนอายุสั้น เป็นเพราะแต่ละคนมีกรรมเป็นของตน เมื่อรู้เช่นนี้ จึงคลายความเศร้าโศก กระนั้นความรู้สึกผิด ก็ยังมารบกวนเป็นระยะระยะ แต่การเจริญสติทำให้เธอรับมือกับความรู้สึกผิดได้ดีขึ้น แทนที่จะกดข่มผลักไสมัน ก็แค่รับรู้หรือดูมันเฉยๆ ในที่สุดมันก็เลือนหายไป ทำให้จิตใจมีแต่ความสงบเย็น เป็นความสุขที่ไม่เคยประสบมาก่อน การปฏิบัติธรรมทำให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เข้มแข็งและมีความสุขกว่าเดิม เธอบอกว่า ขอบคุณความตายของลูกที่ทำให้แม่เห็นธรรมะ อย่างนี้เรียกว่าเปลี่ยนร้ายกลายมาเป็นดี จะทำอย่างนั้นได้ต้องอาศัยธรรมะ หลายคนเข้าหาธรรมะเพราะเป็นมะเร็งจึงกลัวตาย แต่พอมาสนใจธรรมะ จึงรู้ว่าความเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไป อีกทั้งสมาธิภาวนายังทำให้พบความสุข สงบเย็น อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน การปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญ ไม่ได้เป็นหลักประกันว่า เราจะไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่เจอความพลัดพราก สูญเสีย บางคนทำบุญสม่ำเสมอมาตลอด วันหนึ่งเป็นมะเร็ง ก็ตัดพ้อต่อว่า ทำไมฉันเป็นมะเร็ง ทั้งที่ทำบุญมาตลอดชีวิต การรักษาศีลและทำบุญทำให้เกิดสุขก็จริง แต่ก็ป้องกันความทุกข์ได้ระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับป้องกันได้ทั้งหมด ถ้าเราถือศีลห้าไม่กินเหล้า ก็มีสติสัมปชัญญะครองใจ ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเราง่ายๆ โอกาสที่จะขับรถชนต้นไม้ หรือแหกโค้ง จนพิการมีน้อยมาก แต่ก็ไม่ใช่หลักประกันว่าจะไม่มีวันเกิดเหตุร้ายกับเรา ประมาณ สี่สิบ ปีก่อน เกิดไฟไหม้ใหญ่กลางเมืองสุรินทร์ ผู้คนสิ้นเนื้อประดาตัวนับพัน มีบางคนตัดพ้อว่าทำบุญมามาก ทำไมบุญไม่รักษา ทำไม่คุ้มครอง บางคนเสื่อมศรัทธาในการทำบุญทำทานไปเลย ถึงกับบอกว่าจะไม่เข้าวัดแล้ว หลวงปู่ดุล อตุโล เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ซึ่งอยู่กลางเมืองสุรินทร์ได้ยิน จึงพูดเตือนสติว่า ไฟมันทำตามหน้าที่ของมัน ธรรมะไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้น หมายความว่า ความวิบัติ ความเสื่อมสลาย ความพลัดพรากจากกัน สิ่งเหล่านี้มันมีประจำโลกอยู่แล้ว ทีนี้ผู้มีธรรมะ ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อประสบกับภาวะเช่นนั้นแล้ว จะวางใจอย่างไรจึงไม่เป็นทุกข์ อย่างนี้ต่างหาก เป็นหน้าที่ของธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะ ช่วยไม่ให้แก่ ไม่ให้ตาย ไม่ให้หิว ไม่ให้ไฟไหม้ ไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงสัจธรรม จะไม่คาดหวังว่าเหตุร้ายเหล่านี้จะไม่เกิดกับตน เพราะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาจะสนใจว่าทำอย่างไร ใจจึงจะไม่เป็นทุกข์เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น การปฏิบัติธรรมทำให้เห็นจริงว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ ถ้าหวังสุขจากอะไรก็ตาม เราจะผิดหวังในที่สุด ถ่านที่กำลังติดไฟย่อมร้อนเป็นธรรมดา ถ้าเรากำมันไว้ เราก็เป็นทุกข์ใช่ไหม เศษแก้วบนถนน ถ้าเราเดินไปเหยียบแล้วเจ็บ เราจะโทษเศษแก้วหรือควรโทษตัวเอง ก้อนหินใหญ่ ถ้าเราแบกไว้มันก็หนัก จะบอกให้มันอย่าหนัก เราทำได้ไหม สิ่งเดียวที่ทำได้ ถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ ก็คือวางมันลง โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่อาจควบคุมบังคับให้ถูกใจเราได้ เราเปลี่ยนโลกไม่ได้ แต่เราปรับใจเราได้ คือปรับใจไม่ให้ยึดติด ถือมั่นในสิ่งต่างๆ เห็นถ่านร้อนๆ ก็ไม่กำมันเอาไว้ เห็นเศษแก้วบนถนน ก็ไม่เดินเตะมัน เห็นก้อนหินใหญ่ ก็ไม่แบกมันด้วย วิธีนี้เท่านั้น เราจึงจะไม่ทุกข์ เรียกว่าตัวอยู่ในโลก แต่ใจอยู่เหนือโลก โชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดา ร ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโย ภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธกา รุณ ยาภาพนั้น นิรันดร